สวัสดีค่ะ วันนี้อีผึ้งปลูกผักอีผึ้งดอกเห็ดขอโทษทีค่ะ เพิ่งจะมาอัปเดตรอบสองหลังจากที่งวดที่แล้ว เมื่อไม่กี่วันที่เพิ่งอัปเดตรอบแรกไป แปลงนู้นที่เรายังไม่ได้บอกสูตร ที่ให้ดูได้4 ขีดดอกใหญ่ ๆ และส่วนแปลงนู้น แปลงไอ้ที่ของผึ้งมันเป็นที่ที่แบบว่าจำกัดและเฉพาะ ผึ้งก็เลยต้องเวียนการทำ นั่นนะผึ้งทำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผึ้งก็จะปูผ้ายาง ส่วนกองนี้ เดี๋ยวผึ้งก็จะเคลียร์ แต่อันนี้มันเป็นแปลงเก่า เราปลูกแบบทำแบบธรรมชาติ ได้ผลแล้วก็ค่อยมา จะมาทำให้ดูกัน แล้วก็ยังจะอุบไว้ก่อนว่า ไอ้แปลงนู้นที่ได้4 ขีดน่ะ เพิ่งทำมาจากวัสดุอะไร มาค่ะ เราอัปเดตรอบสองเรามาดูกันเลยค่ะ เก็บรอบสองนะคะ รอบแรกเราเก็บไปแล้วได้4 ขีด รอบนี้เรามาลุ้นกันค่ะ เราก็จะมาเปิดเหมือนเดิม โอ้โห รอบเนี้ย ว้ายเพิ่งลืมเอามีดกับอันนั้นมามีดมา นี่ รอบแรก โอ้โห ยาวมาถึงนี่เลยค่ะ เห็นไหมนี่รอบสองนะคะ รอบสอง เห็นไหม เห็นไหมคะ เดี๋ยวเพิ่งเอามีดแป๊บ นี่ค่ะ เก็บรอบแรก เมื่อวันสองวันนั้นได้4 ขีด อันนี้เพิ่งปล่อยยาวเลย นี่ค่ะ นี่ เราก็ต้องค่อยๆแซะนะคะ เพื่อเชื้อไอตัวที่ยังอยู่อ่ะ มันจะได้ไม่ไอ้นั่น นี่รอบสองเป็น <laughs> อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเพิ่งจะขอวาง นี่ค่ะ อันนี้ถ้าเราเปิดแล้วก็คือต้องเก็บเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เพิ่งปล่อยให้นั่นเลย รอบแรกได้4 ขีด รอบนี้เราจะได้สักกี่ขีด แต่เพิ่งปล่อยเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โหมด นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นี่ นี่จะเก็บเห็ดโคนนี่ค่ะ <laughs> ทำเองปลูกเอง ทดลองเองค่ะ เราโดยที่เราไม่ต้องไปทดลองแบบของใครไม่ต้องดูของใคร เราทดลองเองลองผิดลองถูกผิดเป็นครู อย่างที่โบราณว่า ค่อยๆค่ะ นี่อัปเดตรอบสองนะคะ ต้องค่อยๆค่ะใจเย็นๆ เพราะเดี๋ยวเชื้อบางตัวที่เขายังไม่ขึ้นมันจะติดขึ้นมากับ เห็ดเรา เด็กนี่ก็คงต้องเก็บแล้วค่ะ โอ้โห เห็นไหม ไม่คิดเลย เอ๊ะรอบนี้รู้สึกพึ่งว่าจะได้เยอะกว่าเก่านะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อัปเดตรอบสองนะคะ รอบแรก เพื่อนๆจำกันได้ไหมคะ รอบแรกได้4 ขีด นี่ค่ะ รอบที่สอง ในแปลงทดลองเดิม แปลงเก่า เห็นไหมคะ อีก2 วันเรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะได้อีกกี่ขีดกี่โล อะค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับอีผึ้งดอกเห็ด ถ้าใครอยากรู้ว่าสูตรนี้ผึ้งทำยังไง ก็คอยกดไลค์กดติดตามผึ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะได้สักกี่ขีด มาค่ะ เรามาชั่งกันดูค่ะ ได้5 ขีดจ้า ได้เพิ่มมาอีกครึ่ง อีกครึ่ง อีกขีดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เห็นไหม ว้าว เราก็มีกินทุกวันนะ 2 วันมีเก็บทีหนึ่ง อย่าลืมคลิปต่อไปนะจ๊ะ เราจะอีก 2 วันเรามาดูกันว่า รอบที่ 3 จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกกี่ขีด อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่า แปลงนี้ผึ้งใช้อะไรเป็นวัสดุ ใช้อะไรเป็นส่วนประกอบ มันถึงได้ออกมาได้ดอกโตๆขนาดนี้ อันเนี้ยเพิ่งปล่อยได้อีกนะคะ แต่ทีนี้เพิ่งจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าสำเร็จแล้ว อะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับอีผึ้งดอกเห็ดนะคะ วันนี้ขอไปทำกับข้าวก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ